สวัสดีค่ะ พี่ต้อยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ มาดายหญ้าคันนากันนะคะ ออกกำลังกายด้วยค่ะ แล้วก็ หญ้าเตียนด้วย มาดายหญ้ากันค่ะ ฝนจะลงแล้วค่ะ วันนี้ เข้าหน้าฝนวันแรกนะคะ กรมอุตุประกาศวันนี้เข้าหน้าฝนวันแรก เราก็ต้องดายหญ้ารอเลย <laughs> ให้ดูหญ้า เอียงนิดนึง นี่ค่ะ ดายหญ้ากัน วันนี้นะคะหน้าฝนแต่ที่นี่ฟ้าร้องแล้วนะคะ ฝนตกที่ไหนฟ้าร้อง นี่ค่ะ นี่ มาดายหญ้ากันค่ะ ผักบุ้งก็เยอะนะ ผักบุ้งขึ้นเอง มีมะละกอมะละกอ งามเลยค่ะในมะละกอ กล้วย ได้วันละหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ ลงพวก พืชผักสวนครัวนะคะ ได้เราก็โกยเลย โกยหญ้ามีคาดพร้อม เดี๋ยวเราก็เก็บ นี่ค่ะ หญ้า ผักบุ้งก็เยอะ โกยก่อน ค่ะ นี่ค่ะ ดายวันละนิดละหน่อย โล่งเลย คันนาโล่งเลย เหนื่อยแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราดายวันละนิดละหน่อยนะคะ ออกกำลังกายสุขภาพจะได้ดีนะ ค่ะ พี่ต้อยก็มาออกกำลังกายยามเย็น ดายหญ้าเตรียมปลูกผักสวนครัว ตรงนี้หญ้าเยอะ ตรงนี้เป็นนาค่ะ ดายแต่คันนา ค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะ เหงื่อตกเลย มาดายหญ้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ เหนื่อยหอบก่อน บายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ